สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่วิธีการดูแลมะเขือเปราะ ของบ้านชฎาพรนะจ๊ะ ริดใบออก เยอะๆเลย แสงจะได้แสงแดดจะได้ ส่องมาทั่วถึง ป้องกันพวก เชื้อโรคมงแมลงได้บ้าง ใบก็ต้องตัดออกนะจ๊ะ ตัดริดออกให้หมด การกินมะเขือเปราะปลอดสาร ย้ำว่าปลอดสารเป็นประจำมันต้านมะเร็ง แล้วก็บำรุงหัวใจลดความดันโลหิต ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน <coughs> ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดเห็นนะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะจ๊ะ แล้วก็ <coughs> มะเขือเปราะ มีประโยชน์ต่อตับอ่อน ทำให้ตับอ่อนแข็งแรง ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หามาปลูกกันที่สำคัญเขาตัดกิ่งปักชำได้ นี่ตัดใต้ข้อทิ่มลงดิน ชุบ อ่ากดดินให้แน่นๆ ริดใบออก เกือบหมด <coughs> เหลือไว้นิดๆหน่อยๆ หรือจะ เอาออกให้หมดเลยก็ได้ ปลูกได้ต้องขยายเป็น ป่ะเนี่ยเป็นโรคใบลงใบเหลืองใบด่าง ริดใบออกให้หมด ทำแบบนี้นะ แล้วก็พอริดใบเสร็จ ให้ใส่น้ำหมักปุ๋ยหมัก เพื่อนเพื่อนมีปุ๋ยหมักน้ำหมักอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้อยู่ประจำก็เอามาลดราด ให้เขาสะสม อาหารใหม่ อันนี้เป็นต้นต้นมะเขือเทศเอ่อต้นมะเขือเปราะเนี่ยเขา เอ่ออยู่ได้เป็นปีๆเลยนะ ตัดทำสาวเขาเวลาเนี่ยเขาออกลูกเยอะๆแล้วเนี่ย เราก็สามารถตัดทำสาวเขาได้อีกอะ่ะ เห็นไหม คอยตัดทำสาวเขา แล้วก็เก็บพวกเมล็ดพันธุ์แก่ๆ เหลือไว้สักลูกหนึ่งนะ แล้วก็เอาไป เอ่อเก็บไว้ในช่องเอ่อตู้เย็นช่องธรรมดา ริดใบออกไปหมดเลย นี่วิธีการดูแลต้นมะเขือเปราะ ให้อยู่กับเรานานๆ ปราศจาก โรค แมลงรบกวน ถ้าเกิดมีปัญหาต้องคอยดูแลเข้าใจไหม ต้องคอยดูแลดีๆเลย พวกปลูกพืชแบบปลอดสารเนี่ย แล้วเราก็ไปตัดนู่นตัดนี่มาหมกเห็นป่ะ เอาคะน้าเม็กซิโกมาตัด มาหมกหมกไว้ คะน้าเม็กซิโกเขาก็จะมี สาร ไซยาไนด์ช่วยฆ่าแมลงแมลงด้วย นะ แล้วก็มีโพแทสเซียมแคลเซียมฟอสฟอรัสค่อนข้างเยอะ จะได้บำรุงต้นพืชต้นผักได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นปลูกคะน้าเม็กซิโกเนี่ยกินก็อร่อย ทำปุ๋ยก็ดี นะ แถม ทำน้ำหมักกำจัดแมลงได้เป็นอย่างดีเลย ตัดตัดตัดทุบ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 ให้มันแตกแตกแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะเนี่ย ตื่นเช้ามาตักน้ำรดราด พวก ต้นไม้ในกระถางอ่ะดินเดินอ่ะรับรองได้เลยพวกแมลงเขาจะโดนพวก ไซยาไนด์ ไข่เคยตัวอ่อนตายหมด ปลูกได้ ต้องขยายเป็นแล้วก็รู้วิธีการดูแลด้วยนะจ๊ะ อืมมา ริดใบออกให้หมดไม่ต้องไปเสียดาย เอาใบไปทำปุ๋ยได้ต่อ นี่ เขาก็ทยอยออกมาให้เรากินเรื่อยๆ พอเขาติดดอกติดผลเยอะๆเราก็ต้องตัดแต่งทำสาวเขา หรือจะไป เอาเม็ดไปเพาะเอากิ่งไปขยายต่อปลูกใหม่ก็ได้ถ้าใครมีพื้นที่เยอะ ของเราไม่ค่อยมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดมากเลย นี่ แนะนำวิธีการดูแล ต้นมะเขือเปราะ ให้อยู่กับเรานานๆ สวัสดีค่ะ อือรปภประจำหมู่บ้านเรา น่ารักนะน่ารัก ดูแลหมู่บ้านอย่างดีเลยขยันขันแข็งมากเลย อย่างที่บอกว่านิติบุคคล เอ่อหมวดทัศน์ จะดูแลหมู่บ้านเรา ดีเยี่ยม แต่ก็อยากให้ คุณเอสผู้จัดการทีมงานดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะจ๊ะ เพื่อนบ้านทุกคนรวมทั้งกรรมการหมู่บ้านขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆ สุขภาพมันสำคัญมาก ยิ่งอายุมากๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตพวกเรามัน คือร่างกายมันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลานั่นแหละเป็นเรื่องปกติ แต่ทีนี้ว่าการปลูกผักกินเองของพวกเรามันก็สามารถช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้นะ เรากินตัวนู่นตัวนี้ที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆยิ่งปลูกผักกินเองมันไม่มีสารเคมีเจือปนเลย เพราะฉะนั้น ปลูกผักกินเองกันนะจ๊ะทุกคน อืม บรรยากาศดีๆข้างนอก ไปเลยเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ